สวัสดีครับ วันนี้ผมบอลนะครับที่ปรึกษาการขายที่ NISSAN TKF วันนี้เรามาดูกันกับตัว Nissan Almera Minor Change ว่า สาม สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใน Nissan Almera Minor Change ในตัว วี แอล เนี่ย มีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาที่ลูกค้าเนี่ยใช้งานขับรถไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราเปิดไฟสูงไว้ ถ้าไปเจอรถคันข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นรถสวนเข้ามาหรือว่าวิ่งต่อท้ายคือเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะจับที่ตัวไฟด้านหน้ารถ แล้วเขาจะตัดลงมาให้เป็นไฟต่ำอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราขับผ่านคันข้างหน้าไปแล้วไม่ว่าจะเป็นรถสวนหรือว่ารถที่เราไปวิ่งตามหลังเขา เมื่อเราขับผ่านไปแล้วด้านหน้ามืดสนิท เขาก็จะกลับไปเป็นไฟสูงให้ทันที ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งอย่างนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมากในตัว Nissan Almera Minor Change ยี่สิบสาม เอ็ม วาย ตัวนี้นะครับ ต่อไปในส่วนที่สองที่เพิ่มขึ้นมาก็คือระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางนะครับ ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางเนี่ยมันจะมีให้ตั้งอยู่ที่หน้าจอนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเรากดเข้ามาเนี่ยที่หน้าจอนะครับ ด้วยตัวควบคุมที่พวงมาลัยกดไปเราสามารถตั้งค่าแรงดันลมยางได้ เมื่อกดเข้าไปแล้วจะมีว่าด้านหน้ารถเนี่ยเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่ สมมุติเนี่ยผมกดเข้าไปตั้งให้ดูก็คือว่ามี สามสิบห้า สามสิบสาม สามสิบสอง ถ้าต้องการให้นิ่งๆ นุ่มๆหน่อยก็ประมาณ สามสิบสอง ถ้าต้องการขับให้ประหยัดน้ำมันนิดนึงก็ตั้งไว้ที่ประมาณ
Okay.
สามสิบห้า อันนี้เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่ สามสิบห้า นะครับ จะมีด้านหน้ารถกับด้านหลังรถนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็ได้ลองเทสสำหรับการแจ้งเตือนแรงดันลมยางนะครับ ก็คือว่าเราลองไปปล่อยลมยางที่ยางหลังนะครับ ดูว่าเขาจะเตือนแบบไหน ก็คือว่าเขาจะเตือนมาที่หน้าจอของหน้าปัดที่ตัวรถเลยนะครับ อย่างนี้ให้น้องลองไปปล่อยลมออก ตอนนี้ก็จะแจ้งว่าอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขับไปแล้วเราไปเติมลมกลับคืนขึ้นมานะครับ จะมีตัวเตือนบอกที่หน้าจอให้เสร็จสรรพ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะครับในการขับขี่ช่วยให้ผู้โดยสารและผู้ขับเนี่ยมั่นใจในการเดินทาง ในระบบที่สามที่เพิ่มขึ้นมาในตัว Almera วี แอล Minor Change ตัวนี้ก็คือการแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนั่นเอง ทีนี้การแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนเนี่ยเราต้องไปลองขับกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูว่าถ้าเกิดเราขับออกนอกเลนโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวจะเขาจะเตือนยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็จะ ขับมาดูกันว่าจริงๆมีตัวเตือนอีกหลายอย่างเลยนะครับเวลาขับไปก็เดี๋ยวผมอาจจะ แทรกตัวเตือนแต่ว่ามันจะมีอยู่ตั้งแต่ตัว ยี่สิบสอง เอ็ม วาย แล้วแต่ตัวนี้เป็นตัว ยี่สิบสาม อย่างนี้นะครับจะมีตัวเตือนถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเลนแล้วมีรถอยู่ด้านข้างจากด้านหลังก็จะมี เรียกว่าเป็นโหมด Blind Spot นะครับก็คือว่าเตือนจุดอับสายตานั่นเองถ้าเกิดว่ามีรถมาจากด้านหลังเราอาจจะไม่ทันเห็นเขาก็จะมีตัวเตือนเป็นไฟสีส้มที่กระจกมองข้างหรือว่ามีเสียงเตือนภายในรถ ตัวนี้ก็จะมีมาให้ในตัว Almera นะครับทุกรุ่น อ่ะทีนี้เรามาวิ่งในทางตรงแล้วนะครับเมื่อเราอยู่ในทางตรงเนี่ย เผื่อบางทีอาจจะเราอาจจะเหม่อหรือว่าเผลอโดยที่เปลี่ยนเลนกระทันหันโดยที่ไม่ได้ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันก็จะมีการเตือนที่ตัวพวงมาลัยโดยพวงมาลัยเนี่ยจะสั่นให้เรารู้นะครับว่าเราออกนอกเลนกระทันหันไปนะครับ อ่ะเตือน ครับ เนี่ยครับ มันก็จะเตือนนะครับถ้าเกิดเราไม่เปิดไฟเลี้ยวแต่ถ้าเกิดเราเปิดไฟเลี้ยว นะครับ เขาก็จะไม่เตือน นะครับก็จะเป็นปกติ นะครับผม นี้เราก็จะได้รู้ถึงสามสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใน Nissan Almera Minor Change เอ็ม วาย ยี่สิบสาม แล้วนะครับครับอ่ะอันนี้เราก็แวะมาเติมลมยางให้ กลับไปที่สามสิบห้าเรียบร้อยนะครับเมื่อเติมลมยางมาที่สามสิบห้าเท่ากับที่เราตั้งไว้เขาก็จะไม่เตือนที่หน้าปัด ของตัวรถแล้วนะครับก็สบายใจได้ทีนี้เดี๋ยวเราขับกลับที่โชว์รูมนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสามสิ่งที่
Okay.
Nissan Almera เพิ่มขึ้นมาในตัว วี แอล นะครับจะมี ตัวแจ้งเตือนแรงดันลมยางนะครับตัวเปิดปิดไฟหน้าไฟสูงอัตโนมัติ และ สุดท้ายก็คือ แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาเพื่อนัดทดลองขับหรือทำเรื่องจองที่ Nissan TKF สาขากระทุ่มแบนได้ กับที่ปรึกษาการขายทุกท่านนะครับส่วนตัวผมวันนี้ผมเซลบอลนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาขอบคุณครับ